กลับมาในช่วงนี้กับรายการ Race Show นะฮะ เมื่อกี้ได้พูดคุยและเดินเที่ยวกันพอสังเขปแล้วกับที่เทพนครสาขาพระราม2ตรงนี้นะครับ ด้านหลังของเราพี่คีครับ ในสิ่งที่ผมเห็นอยู่ใหญ่มาก อันนี้คืออะไรครับ
อันนี้คือเรืออเพียมา38 ฟุต Comfort
อาเพียมานะครับ
ครับเป็นตัวท็อปที่สุดของอิตาลีเลยเขาเรียก
ครับ
classic boat ตัวนี้
เป็นอาเพียมา classic boat นะครับ
ครับ
อย่างนี้ใหญ่ไซส์อย่างนี้เนี่ย ผมเห็นแค่ตะมา อย่างไซส์อย่างนี้นี่เขาเรียกกี่ฟุตครับ
อย่างนี้จะเรียกอยู่แค่38 ฟุต
มันไม่แค่แล้วมั้งครับผม <laughs> นะฮะ
การผลิตเขามีกันถึง100 กว่าฟุตครับ
โอ้โหนั่นใหญ่มากๆนะฮะแล้ว
ครับ ครับ ครับ
ในสิ่งที่อยู่ด้านหลังอันนี้โอ้โหเฮ้ยผมเห็นทำมองนี่อะไรนี่เหมือนข้อไปข้อไปนะฮะ
เฮ้ยไม่ใช่
คุณทำข้อตัวเองเหรอ
ใช่แล้วครับ
นะครับ
ถ่ายแล้วเหรอ
อาเพียมาตัวนี้ราคาประมาณเท่าไหร่เหรอครับพี่เค
19.5 ล้านครับผม
ผมสงสัยว่า19 ล้าน 5เนี่ยมันมีอะไรนะครับผมเลยอยากเห็นจริงๆไง
ได้อะไร ประเดี๋ยวเข้าไปแล้วจะเห็นว่าเรือยอชต์จริงๆเป็นยังไง
ส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ซื้อเนี่ยจะซื้อแบบส่วนใหญ่คนไทยที่เล่นเนี่ยจะซื้อมือสองมาเสียส่วนใหญ่ เพราะว่าบางทีอาจจะไม่เจอไลน์หรือผู้ผลิต
ครับ
อาจจะไม่เจอบริษัทที่เป็น
ครับ
distributor
ครับ
นะฮะแต่พี่คีเนี่ยได้แต่งตั้งตัวเองเป็น distributor เรียบร้อยฮะ
เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับคือเราจะเป็นคนที่ขายอาเพียมาคนหนึ่งในประเทศไทย
ครับ จะ ไม่เฉพาะประเทศไทยครับ
ทั่วโลก
เอเชีย
อ๋อในเอเชีย
ครับ
ญี่ปุ่นเกาหลี
ครับจะเป็นของเรา
สิงคโปร์ก็ต้องมาซื้อกับเราที่นี่
ใช่ครับ ครับ
ประเทศไทย
เพราะว่าผมกำลังร่วมทุนกันอยู่กำลังสร้างที่เมืองไทยด้วยส่วนหนึ่ง
ผมตัดได้เลยไหมครับผมรออยู่
เฮ้ยใจเย็นดิ
ผมรอผมอยาก
คุณนี่นี่จะตัดจะแก้ตลอดนะครับ คือพรุ่งนี้เนี่ยคุณผู้ชมครับเราจะใช้ไม่จำเป็นต้องสนองนี้ส่วนตัว
ครับ
ทำเพื่อหนึ่งเป็นธุรกิจก็ได้
ได้ครับ
ในธุรกิจเรือเช่าธุรกิจ private trip ในการขับขี่ใช่ไหมฮะหรือใครที่อยากจะส่วนตัวอยู่บนเรือ
ใช่ ครับ
อยู่ออกไปเลยจะไปเที่ยวไหนก็ได้มีตังจ่ายก็ไปหมด
ครับผม
ถูกต้องนี่คือคอนเซปต์นะฮะความเป็นที่สุดของอิตาลีนะฮะกับอาเพียมาเป็นอย่างไรเฮ้ยเจ้าของก็ยังไม่ได้อะไรเลยนี่มาแกะเลยเหรอ
ถูกต้องครับ
มีคัตเตอร์ด้วยอันนี้เดี๋ยวกรีดอกพี่บีเลยกรีดอกพี่บีขอบพระคุณนะฮะ กรีดเนี่ยให้กรีดผ้าอย่าไปกรีดเนื้อเรือนะฮะ เราก็จะต้อง กรีดแบบพอสังเขปนะฮะ พลาสติกที่หุ้มเนี่ยต้องเหนียวมากด้วยเพราะทำการชิปปิ้งมาจากต่างประเทศนะฮะ
ค่าห่ออย่างเดียวก็200,000แล้ว
ค่าห่ออย่างเดียว 200,000 บาท 5,000 ยูโรค่าห่อ
มันเป็นเหมือนพลาสติก
นะครับคุณสามารถไปเช็คที่เว็บไซต์ได้นะฮะที่คนไทยหรือฝรั่งอ่านเนี่ยก็จะอ่านว่า apriamare.it ซึ่งการอ่านออกเสียงที่ถูกต้องก็คืออย่างอิตาเลียนนะครับคือ Apriama นั่นเองนะฮะ www.apriama.it ถ้าสนใจเป็นลูกค้าเดี๋ยวโทรหาคุณคีนะฮะหลังเลิกรายการได้แต่ตอนนี้แกะก่อนช่วยกันเนี่ยคุณแชมป์คุณกำไรนะครับวันนี้เราได้คุณแชมป์กับกำไรมาด้วยนะครับ ที่คุณผู้ชมเห็นในรายการน่ะสนิทกันหมดครับผม คุณผู้ชมครับเนี่ยฮะในสิ่งที่คุณคีเทพนครของเรายังเปิดอยู่ สีที่ได้เห็นเนี่ยนะฮะคุณผู้ชมครับ นี่คือสีที่เรียกว่าสิ่ง
มาก
ก็คือแกะใหม่
แค่นี้
นี่ครับทำการทำสีจากโรงงานมาหลายขั้นตอนแล้วฉะนั้นความเงางามเขาการันตีอย่างไรของอเพมาครับ
ครับ เขาบอกว่าที่มาเนี่ยเราแค่ขัดยาธรรมดามก็เงาเพราะเขาใช้สีเกรด gel coat พิเศษ ดีที่สุดเท่าที่มีบนโลกนี้ gel coat
ครับ gel coat ดีที่สุดบนโลกนี้
ครับ gel coat มันมีหลายเกรดแต่นี่คือดีที่สุด
คุณเอาโฟล์คลิฟต์มายกผมหน่อยได้ไหมผมจะไปตัด
นี่คุณผู้ชม
ได้
เก็บสักคันหนึ่ง
เอาโฟล์คลิฟต์มายกคุณ
ใช่ก็ตัดข้างบน
เดี๋ยว
คุณหนักเป็นตันเลยเหรอคุณต้องใช้โฟล์คลิฟต์เนี่ยเอาคุณผู้ชมครับเดี๋ยวจะทำการตัดด้านบนได้รับเกียรติจากคุณบีโอทินและคุณชานะฮะ
ใครก็ต้องคิดเนี่ยพี่
โดยพี่คีของเราก็จะทำการยกทุกคนโดยโฟล์คลิฟต์นะฮะที่ที่นี่ขายเป็นหลักอยู่แล้วแม่มาทีเดียวนี่ได้หลายอย่างเลย รบกวนยกช้างขึ้นไปก่อนนะฮะ นี่โอ้โห
อ๋อสูงเว้ย
อ๋อ
นะครับอย่า
เขาบอกชอบ
ระวังขอบเรือพอ เอ้ยเบาๆเบาๆเบาๆ บอกยิ่งสูงยิ่งหนาวชอบ
บอกชอบสูง170 กว่าชอบ
ดูสิครับเปิดม่านอย่างเป็นทางการนะฮะกับอเพมาเร่หรือเรียกว่าอเพมานะครับ38โอ้โห แน่นอนครับรูปทรงแบบนี้ต้องมีห้องนอน เอาละคุณผู้ชมครับผมขึ้นมาอยู่บนเรือนะครับกับเพียมา38นะครับโดยเพิ่งแกะกล่องมาทุกๆอย่างเนี่ยกลิ่นใหม่นะฮะเหมือนเราออกรถป้ายแดงมาจากอิตาลีนะครับเดี๋ยวขออนุญาตโอ้โหคุณชานี่ถือวิสาสะมากนะครับ
ไม่เขาจะ
คุณชาไปถึงปุ๊บไปเป็นกัปตันเลย
เฮ้ย พวกเราเจ้าของหมด
เจ้าของร่วม
เจ้าของร่วม
คือชาวบ้าน
ใช้ฟรี
ถ้าเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่ากล้าดีนะฮะ หรือภาษาชาวบ้านเรียกว่าหน้าด้านนะครับ
เอา เดี๋ยวผมหาออกมาเมื่อไหร่แล้วผมก็ไปเก็บตังค์เลยนะครับ
เก็บตังค์เลย
หมุนกันนะหมุนหมุนหมุน
นะฮะอันนี้คุณผู้ชมครับโอ้โห
ครับ
พี่กีฮะที่เราเปิดมาตรงนี้คืออะไรครับผม
เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูเครื่องหน่อยได้ไหม
ได้ฮะ
จะสัญญากันได้ไหมจะไม่
เฮ้ยคุณจะเหยียบลงไปเหรอ เฮ้ยอย่าเลย
ปัญหาคือตอนขึ้นนะไม่ครับปัญหาคือตอนลงนะ
ไหนดูดิห้องเครื่องเป็นไงพี่บีพี่มือออกเดี๋ยวเจ็บ
เฮ้ย
พี่บี
หัวลงค่ะพี่
เครื่อง 4.2 ลิตร 2 ตัว
นี่
Cummins CM นะครับเป็นเครื่องดีเซล 4.2 ลิตร 2 ตัว 300 กว่าแรง
อ๋อเครื่องตัวนี้เหรอฮะ
แล้วข้างในก็มีโต๊ะด้วยนะมีโต๊ะซ่อนอยู่ คือให้ยกโต๊ะขึ้นไปไว้ข้างบนได้ เครื่องตัวใหญ่มาก
บุกตะลุยหน่อยดีกว่า
ผมเปิดไฟให้แล้วนะลองดูว่ามี
เดี๋ยวมีอะไรพอเรียกนะจ๊ะ
ผมถามนิดนึง ถ้าเปรียบเทียบเรือในโลกเนี้ย ไอ้แบรนด์เนี้ยมันอยู่ประมาณไหน
โอ้
ในโลกเลยนะในโลก
เหนือกว่าเบนซ์
เฮ้ย
จริง
หมายถึงว่านี่คุณเปรียบเทียบกับรถยนต์ใช่ไหม
ใช่ คือคุณจะเห็นภาพ คือเรืออิตาลีเนี่ยถือว่าเป็น top class แล้ว ดูเขาใช้อุปกรณ์
เบาะหนังก็ดูสวยมาก
control ไฟฟ้า ปรับแต่งได้โดยที่ไม่ต้องไป adjust ข้างล่างเลย
อืม
ปกติถ้าเป็นสายเราจะต้องปรับแต่งให้เข้า อันนี้ไม่ต้องเราปรับแต่งได้ตรงนี้เลยนะครับ ระบบการนำทาง autopilot
แล้วเราไม่รู้เรื่องเนี่ยซื้อไปคุณสอนมาเนี่ย
อยู่กับผม2 วันเป็นทุกอย่าง เดี๋ยวผมถ่ายทอดนะ
ให้อยู่กับคุณ2 วันเลย
ผมให้เต็มที่กับเวลากันตรงนั้นสำหรับคนที่อยากเล่นเรือนะ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวขออนุญาต ลงไปด้านล่างหน่อย
ไม่ดูรอบเรือก่อนเหรอ
ในโรงแรมผมมุดเลย
เอาเลยครับผม
เจอมาเจอ
โอ้ข้างในหรูมาก
สวยไหมล่ะของใหม่อ่ะ
โคตรโคตรหรูรบกวน เจ้าของเรือเปิดไฟหน่อยครับ ท่านผู้ชมครับนี่มันเครือหาดเคลื่อนที่มันหรูมาก มันหรูจริงๆไม่มันสวยซะจนแบบไม่อยากใช้อะบีม
คือเอาเนี้ยยุบลงไปเราจะรองรับอยู่ที่ตรงนี้
อ๋อ
ครับอันนี้ที่อิตาลีนี่กับอาเพมาเขาเติมน้ำมันมาให้เราไหมครับ
คงจะเหมือนรถเมืองไทยนะ
อ๋อคือ
เขาให้มานิดหน่อย
แทบจะมาอีเลย
<laughs> ใช่ครับผมดูนี่ นี่คือ
ตู้เย็น
ตู้เย็นเขา
ไหน
เห็นไหม
โอเค
เรารู้จักตู้เย็นเคยเห็น
มีน้ำ
มีเตาไฟฟ้าหน่อยนึง
เตาไฟฟ้าแล้ว
มีทำกับข้าวได้ด้วยอ่ะ
หินอ่อนนะครับ
จริงเหรออันนี้
ท็อปเป็นหิน
หินอ่อนครับ
เป็น marble เหรอฮะ
marble ครับ เขาจะต้องมีการล็อกทุกอย่างนะฮะเพราะว่าเวลาเรือมาเดินทาง
มันจะได้ไม่ลง
มันไม่หกออกมา
ไหนพี่กดให้ดูใหม่สิครับ
กด
กดลงมาแล้ว
อืมทำไมไม่เหมือนเรือของพวกเราเลยล่ะ
ใช่ของเรานี่กระเด้งกระดอนเลย
ออกตัวทีนี่เทกระจาดเลย
อย่าให้เขารู้
ไม่ค่ะต้องคอยจับไว้มันจะหยุด
ส่วน รายละเอียดต่างๆพวกนี้เนี่ย เขาจะ
เฮ้ยนี่อะไรอ่ะ
ใส่ของ
ใส่กล่องครับ
โอ้โห
คือมันจะทำเรือจะออกแบบให้ใช้เก็บพื้นที่อะไรได้ทุกอย่าง
สวยมาก
ไม่ใช่เฉพาะข้างนอกนะข้างในเขาก็สวยนะ
หอมด้วยอ่ะ ไม่ค่ะอันนี้ยังสวยเลย
ครับ
อันนี้เขาเรียกว่า craft work นะฮะแบบว่าเป็นงานฝีมือ
ครับ ครับ
และอันนี้อะไร
handmade
ระบบตอนนี้มันเปิดปั๊มน้ำอยู่ นี่คือปั๊มน้ำเสียงปั๊มน้ำจะทำงานของท้องเรือผมจะปิดจากข้างในข้างบน
อืม
ชอบใจกันใหญ่ เมื่อไหร่จะได้ลงน้ำครับคุณพีครับ
อยากได้อยากได้
ผมว่าคาดว่าจะใช้เวลาอีกสักเดือนนึง หรือเดือนครึ่งเพราะว่าอยู่ที่เทรลเลอร์รอเพลาที่จะมาจากเมืองนอกอยู่ครับ
อืม
มันต้องรับน้ำหนักให้ได้ 9 ตัน
ไม่ราคาคุณนี่คุณรวมเพาหรือเปล่าครับหรือว่ารวมเรือจอดในน้ำรอเลย
ประมาณนั้นครับไม่รวมคือส่วนใหญ่เรือพวกนี้เขาจะไม่ค่อยลากกันจะต้องมีสถานที่ประจำ
อืม
ถ้าลูกค้าต้องการให้เราต่อเทรลเลอร์เราทำให้ได้
อืม
เอาละครับเมื่อกี้เราได้เห็นเรียกว่าความงดงามพอสังเขปนะครับแต่ว่านี่เป็นแค่ภาคหนึ่งเท่านั้นในการเปิดเรือซึ่งวันนี้นะทุกคนปรบมือให้กับพี่คีหน่อยนะครับ
ครับ กล้ามาก
แล้ววันนี้เราขอบคุณมากที่ให้รายการ
ครับผม
Race Show เนี่ยรับเกียรติในการใช้คัตเตอร์กรีดเรือ
เปิดซิง
นะครับ เพราะคุณชาติกรีดโดนไปแล้วใช่ไหมฮะ
ไม่โดนค่ะ
แผลตะกี้ใครจะรับผิดชอบ
พี่บีแล้วกันนะฮะพี่คีครับขออนุญาตตรงนี้นิดนึงนะฮะผมจะให้พี่คีเนี่ยฝากในเรื่องของอภิมาหน่อยสำหรับแบรนด์คนไทยที่เล่นเรือเนี่ยส่วนใหญ่ไปคบหาเรือสัญชาติอเมริกัน เรือที่ซื้อง่าย โดยการแบบว่าขายท้องตลาดมือสองเนี่ยนะฮะราคาตกซื้อ 10 ล้าน
ครับ
ขายต่อผมให้ไม่เกิน3ล้าน8อย่างเงี้ย
ครับ
นี่คือราคาของเมืองไทย แต่เรือระดับพรีเมียมหรือว่าที่เป็น
ครับ
top class กับ luxury ที่เรียกว่าเป็นยักษ์ที่แบบว่าใหญ่เนี่ยนะครับ
โรลส์รอย
ครับ
แล้วก็ดูหรูหราแบบว่า handicraft เนี่ยนะครับ อันนี้ลองบอกคุณผู้ชมหน่อยดีกว่าว่าข้อดีของมันคืออะไรครับ
ก็ถ้าได้ลองขับเรือที่เป็นเรือทะเลจริงๆ เรือที่เป็นเรือเล็กเราจะลืมมันไปเลย
อืม
นะฮะแล้วคุณภาพของเรือที่เขาให้รายละเอียดในจุดต่างๆเนี่ย มันให้ละเอียดมาก
ครับ
ไม่ว่าเฉพาะภายนอกคุณเปิดข้างในดูเขาก็ละเอียด
ครับ
และจุดทุกจุดเนี่ยเขามีการพัฒนามา100 กว่าปี
อื
จน
ม
ผมตอนแรกผมเห็นตัวเรือผมก็คิดว่ามันเหมือนกัน
ครับ
พอผมได้ไปทดลองขับผมถึงรู้ว่ามันไม่ธรรมดา ครับมันเป็นการอย่างเรือลำนี้เวลายกตัวไม่เหมือนกับลำอื่นลำอื่นทั่วไปจะตัวขึ้นลำนี้จะยกลอยขึ้นไปเลย
อืม ครับ โอ้ลอยข้ามคลื่นนะฮะ
ครับยกลอยขึ้นอย่างนี้เราขึ้น
โอ้โห
ก็การไต่ระดับส่วนใหญ่จะขึ้นอย่างนี้ก่อนแล้วอันนี้ไม่ใช่
นี่พี่คีพูดแบบนี้เนี่ย
นี่ลอย
พวกเราติดใจนะฮะ ต้องมีภาค2
อยากลองแล้ว
มา
ไปลองในทะเลนะครับ
อยากลองแล้ว
ครับเดี๋ยวภาคสองเราเจอกัน
อ่า
ผมให้คุณขับเลย
นานนะฮะคุณชา
ไม่เราต้องขับเองด้วย
อ้าวไม่เอา อ๋อคุณจะขับเหรอ
ถ้า คุณไม่ให้พวกเราขับเราไม่ขึ้น
อ่าฮะ
เออ
ให้ทุกคนขับหมดเลย
โอเค
โอ้โหได้
ดีใจแล้ว
นี่
เจ้า
พี่คีครับขออนุญาตฝากเบอร์หน่อยนะครับพี่คีครับกับรายการเรสโซและคุณผู้ชมเนี่ยเผื่อ
ครับ
ถ้าสนใจ
สนใจ
ครับ
เพราะชมกันอยู่ทั่วประเทศ
ครับ
แล้วก็แฟนรายการเราอยู่ภาคใต้เยอะมาก แล้วตรงนั้นทะเลสวยด้วยไงแล้วที่จอดก็ง่าย
ใช่ครับ
ฝากเบอร์ให้คุณผู้ชมหน่อยสิครับ
ครับติดต่อผมง่ายครับ 081-811-9030 ครับ
นะฮะโทรหาคุณคีได้คุณ
ใช่
ครับ
คีเทพนคร
เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะครับ
ครับ
นะฮะก็
ในเวลาทำการ
ครับที่นี่นะฮะนอกจากที่จะมีเรือเจ๋งๆแล้วนะครับ
ครับ
ก็จะมีเจ็ตสกี
ครับ
โฟล์คลิฟต์นะฮะ
พวกลิฟ
ครับ
รถ ATV
ครับ
เครื่องจักรเครื่องกลึง
เครื่องจักรเครื่องกลึงมี
รถ
ครับ
อะไรอีกฮะ
ไถรถแทรกเตอร์
รถไถรถแทรกเตอร์อีก
ครบ
มีครบเขาบอกเขามีครบองค์ประชุม
ครับ
จะเอาอะไรอีกไหมรถไฟฟ้าก็มี
<laughs> ก็มีครับ
เยอะไปแล้วนะ พี่คียังวันนี้ขอบพระคุณอย่างสูงครับ
<laughs> มันต้องมีหลากหลาย ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
นะครับคุณผู้ชมฮะเรียกว่าวันนี้ได้ความรู้นะฮะแปลกๆนานๆพวกเราจะได้มาเจอของหรูบ้าง
ของใหม่เปิดซิง
นะฮะอย่างนี้เดี๋ยวไปชมช่วงท้ายของรายการ Race Show นี่คุณเป็นอะไรวันนี้คุณดูไม่มีแรง อยากได้
มีค่ะ เปล่าค่ะ
เออ
ปวดท้อง
เป็น princess เลยนะขึ้นมาวันนี้นะ
Princess ยักษ์
จระบีเต็มตัว
เอาละคุณผู้ชมครับเดี๋ยวไปครับ
ครับ ท่านผู้ชมครับ เป็นไงกันบ้างครับกับช่วงทั้งสองช่วงนะครับ ช่วงหนึ่งก็ตะลุยเมืองนอกนะครับ รายการเราพาไปเที่ยวเลยครับ พาไปเที่ยว ประเทศต่างๆรวมทั้งเมืองไทยนะครับเร็วๆนี้ก็จะมีไปกระบี่ไปดูบรรยากาศต่างๆ ในช่วงของการเดินทางกับ Race Show ได้ แล้วก็ ช่วงของเรือยอชต์ผมบอกใช่ไหมครับว่าสะใจใหญ่มากสะใจมาก เดี๋ยวดูตอนที่มันลงน้ำจริง จะสะใจยิ่งกว่านี้ แล้วก็ห้ามพลาดนะครับ วันเสาร์ที่ 17 สิงหาคมนี้ งานใหญ่ของรายการ Speed Race Truck นะครับหรือนิตยสาร Race Truck ครบรอบ 8 ปี นะครับการแข่งขันกระบะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอีกรายการหนึ่งของเมืองไทย นะครับเทอร์โบใหญ่เกียร์บ้านแข่งฟรีเงินรางวัล 100,000 All New แข่งฟรีเงินรางวัล 50,000 ห้ามพลาดกับรายการ Race Show ในสัปดาห์หน้าครับ สวัสดีครับ